เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ สวัสดีครับนี่ครับ พี่ภักดิ์มรดกไทยนะครับนี่อาจารย์ผมเอง
โอ้โหนี่น้องบูมเลย
นี่ติดไมค์ก่อนอาจารย์ติดไมค์ก่อน
ครับ
วันนี้มีของให้สวยมาขาย
โอ้ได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 ้มันคืออะไรเดี๋ยวได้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 ครับได้ครับได้ครับได้ครับมา
นี่นี่เดี๋ยวอาจารย์เข้าไปในร้านเลยอาจารย์เข้าไปร้านเลยนี่นี่นี่ วันนี้มีของสวยมาขายแต่ราคาไม่ไม่ถูกนะองค์เนี้ย
โอ้โห เอาก็เอาที่ถูกใจครับเอาที่ถูกใจขออนุญาตดูหน่อย
อ่ะ นี่อาจารย์ดูก่อนเลย
เอาเอานี่เมื่อกี้เกรดเอหรือเปล่า
เฮ้ยอันนี้แท้
เนี่ยนะโอ้นี่มันเป็นเป็นเป็นพิมพ์อะไรฮะจัมโบ้
นี่ เอานี้ก่อนอาจารย์แนะนำตัวดีกว่านี่
โอ้ครับก็อันนี้โอ้น้องรักเลยนะครับนี่ภูมิสองสี่เก้าผมก็
นี่ครับ
แนะนำตัวอาจารย์
ภักมรดกไทยครับกับผมภักมรดกไทยนะครับต้องนั่นฝากนี่เลยฮะมือหนัก
แนะนำตัวอาจารย์ มือมือนะ
เต็มแข้งนะครับอ่าผมภักมรดกไทยก็น้องๆก็พอ
ใช่รู้จักนะครับสายตรงคุณแม่บนเรือนนะครับ
พอพอจะรู้จักกันนิดหน่อยนะครับเอาอันนี้เปิดเท่าไหร่ฮะเปิดเท่าไหร่
องค์นี้เอาอาจารย์หกแสนแล้วกัน
หกแสนขออนุญาตแกะหน่อยได้ไหมเอาโอเคนะขอดูนะ
ได้แกะเลย ได้ครับ
ได้ครับได้ได้
นี่ตลับเพิ่งไปเอามาเลยเนี่ยนู่นจาก
ได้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 
ท่าประจัน
ครับ ชุบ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 อย่างดีนะครับ
ชุบใหม่ชุบ อย่างดีครับ
ครับครับ ตัวได้ครับได้ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้
ดูแล้วกันนะ
อ่า
ทองแท้เหรอพี่
โอ้โห
ทองแท้ทองแท้เฮ้ยไอพลจะมาสวดเลยอ่ะสวยแล้ว
ครับ อืม ครับ
นี่ครับ
ได้ข่าวว่าโอ้โหได้ข่าวว่า
ต้องแกะดู อันนี้เขาเรียกพิมพ์อะไรผมยังไม่รู้ซื้อมาฟุกๆไงอาจารย์เนี่ย
โอ้โหเหรอ จริงว่าไปเกียร์ไปเกียร์กองมาเออเออแต่รู้
เกี่ยวกอง พูดเล่น
รู้ราคารู้ราคาขายเออเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า
แต่พี่ทองทองมันบางนะเนี่ย
เฮ้ยอย่าสวดสวดจนข้ามร้านเลยเหรอเนี่ย
บางบางบาง อืมแล้ว เราก็แหมลดได้ได้สักกี่มาน้อย
ได้นิดเดียวอาจารย์องค์เนี้ย
ได้เดี๋ยวได้เท่าไหร่
ซื้อมาสูงแล้วทุนอ่ะ
เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
เอางี้นั่นเอาแบบจบๆเลยนะ
อืม
เอาห้าแสนห้า
ห้าแสนถ้าคำเดียวเลยง่ายๆไหมห้าแสน
อ่า เอาไงดี
อันนี้ง่ายๆนะครับนี่จัมโบ้นะครับครับที่ผมภักดิ์มรดกไทยนะครับก็นี่คือจัมโบ้ดูง่ายเลยนะครับไม่ต้องรับประกัน
ห้าแสนเหรออาจารย์
ห้าแสนคือเอาง่ายๆเลยเอาห้าแสนเอาตังค์ใช้ได้เอาตังค์ใช้ได้เลย
เฮ้ยมีรับประกันนะเว้ย ไม่รับประกันนะเว้ย
อ่า
อ่ะ
อ่ะแบ่งอาจารย์ไปถือว่าแบ่งนะครับอ่ะ
โอเค จบง่ายเลยนะครับนี่คำเดียวสั้นๆไม่เกินสองนาทีนะครับไม่เกินสอง
จบนะครับแบ่งอาจารย์ไปห้าแสนบาท
ร้านจานอ่ะ
นาทีนะครับไม่เกินไม่เกินสอง
แนะนำร้านเอางี้ดีกว่า
ใครก็รู้จัก
ใครๆก็รู้จักพี่ภักดิ์มรดกไทยนะครับนี่
อ่าสายไหนเผื่อคนใน YouTube ไม่รู้จัก
อาจารย์แนะนำตัวฝากฝากอันนี้ว่าจบราคานี้แล้วอ่ะเนี่ยอยากได้พระอาจารย์แบ่งไหมเนี่ยมีแบ่งไหม
อยากได้อีกเหรอ แบ่งอีกเหรอมีมีสวนกลับด้วย
เอ้ยไม่เอาไปเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะด่าหัวเรา
โอ้โห เหรอ โอ้เอาไปเยอะมากเลยนะครับ
วัน อาจารย์แนะนำหน่อยว่าร้านเนี่ยที่เนี่ยพันทิพย์เมื่อวานเนี่ยครับ
อ่าจริงๆจริงๆถ้าถ้า YouTube ก็อ่าจริงก็ต้องมาอยู่กันนี่เลยข้างๆลังเทพเลยนะครับน้องๆอยู่ที่ศูนย์พระเครื่องพันทิพย์งามวงวานนะครับร้านภักดิ์มรดกไทยนะครับก็จริงๆผมก็เล่นพระสมัยสมัยคือ สุโขทัยลพบุรีอยุธยาอะไรเงี้ยครับสุโขอ่า
แล้วส่วนหลักๆนี่คือคุณแม่บุญเรือน
ก็มาคุณแม่บุญเรือนจริงๆมาทีหลังมามาเริ่มทีหลังนะครับมาศรัทธาทีหลังนะครับก็ถือว่า
มาทีหลังใช่ไหมครับ
เป็นผู้ริเริ่มทำหนังสือ
นี่
ครั้งแรกและเล่มเดียวเลยนะครับใน
หนังสือเนี้ยถ้าใครอยากได้ตอนนี้มีมีมีขายไหมเล่มเท่าไหร่อาจารย์ครับเนี่ยเดี๋ยว
มีมีครับมีครับมีครับเล่มละ สี่พันห้าร้อย
ทิ้งลิงก์ไว้ให้
บาท
ติดต่อได้ที่ใครครับเนี่ย
นะครับ ติดต่อได้ที่นี่เลยหรือเข้าไปในกลุ่มลูกศิษย์คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเจิมนะครับหรือว่าเข้าเพจภักดิ์มรดกไทยก็ได้เลยนะครับติดต่อในแอดมินได้ทุกท่านเลยนะครับ
ที่นี่เลย ครับ นี่พักเล่นเล่นเล่นคุณแม่มากี่ปี